Where the call is to Allah, where the call is to Allah.
สลามอะลัยกุม
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ค่ะ วันนี้ว่าจะถามหน่อยค่ะในเรื่องเกี่ยวกับความฝันนะคะ ก็คือ
เชิญครับ
ส่วนดิฉันนะคะดิฉันฝันมาก็คือว่าในความฝันคือว่าหนูอะฝันว่า มีคนใส่ชุดโต๊ะนะคะรูปร่างแบบใหญ่นิดนึง
ตบเสียอะไรครับ
ชุดสีขาวเลยค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็ไปที่ เหมือนกับบริเวณพื้นกว้างอะค่ะแต่ว่าพอบังเอิญว่าก่อนอื่นนะคะหนูอะเป็นศาสนาพุทธอะค่ะ
เราไม่ใช่อิสลามใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่อิสลามแต่ว่าหนูอะฝันแต่ว่าหนูก็มีแฟนเป็นอิสลามค่ะ
อืม
กับกลุ่มที่เป็นอิสลามมาเข้ามานานแล้วแล้วแต่ทีเนี้ยหนูก็จะนิกาค่ะแต่ว่าบังเอิญว่ามาฝันก่อน ก็คือมาฝันว่าเขาก็ถามหนูว่าในความฝันชุดโต๊ะนะคะก็จะมีริมคลองมีคลองอะน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ถามหนูว่า ใจ ละหมาดเป็นไหมตอนนั้นเขาหนูเห็นพื้นที่เขาละหมาดกันนะคะส่วนหนูอะละหมาดไม่เป็นหนูก็บอกว่าหนูเป็นศาสนาพุทธนะคะหนูละหมาดไม่เป็นค่ะหนูก็ออกมานั่งอยู่ที่ ด้านหลังของ คนที่ละหมาดอะค่ะตอนนั้นมีพื้นที่ละหมาดมีคนละหมาดเนี่ยเต็มเลยแล้วก็มีเก้าอี้นั่งเรียงกันนะคะแต่ไม่ใช่นั่งพื้นนะคะนั่งเก้าอี้ค่ะ แล้วเขาก็ถามมีโต๊ะอิหมัมเหมือนโต๊ะอิหมัมอะค่ะแต่ใส่ชุดโต๊ะขาวไว้นะคะถามหนูว่าทำไมไม่ไปละหมาดล่ะหนูก็บอกว่าอ๋อหนูว่าละหมาดไม่เป็นก็คือหนูว่า ก็เคยหัดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยในฝันนะคะ แต่ว่าละหมาดไม่เป็นคือหนูเป็นศาสนา ต่างศาสนาค่ะ
อืม
แล้วก็ถามหนูว่าแล้วว่าใจศรัทธาจริงหรือเปล่าหนูก็ว่าหนูว่าศรัทธาก็คือศรัทธาค่ะแต่ว่าตอนเด็กหนูก็ฝันว่าหนูตอนเด็กอะค่ะเคยเอาผ้าโพกมาโพกหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หยาบอะค่ะ
ครับครับ
ใช่เข้าใจรักตรงนี้ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ
แต่เราทราบอะค่ะ
นี่ฝันกี่ครั้งแล้วครับเรื่องเนี้ย
ฝันครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าหนูโทรมารายการเนี้ยก็คือไม่ติดอะค่ะ
ฝัน ไม่ติดโทรมาหลายวันแล้วอ่ะ
โทรมาก็หน้านี้หลายวันแล้วค่ะ
คนที่ใส่โต๊ะนี่ หน้าตาเห็นปะ
เขาเห็นเขามาถามหนูเลยค่ะชุดโต๊ะอะ
หน้าตาเป็นยังไงครับ
เป็นรูปร่างอ้วนๆหน่อยอวบๆขาวๆค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเคราไหมครับ
ตรงนั้นหนูก็ไม่ได้สังเกตว่ามีเขาไหมค่ะ
ไม่ทันสังเกตเขายิ้มแย้มหรือเปล่าครับ
เขาพูดแบบยิ้มแย้มเหมือนกับมิตรไมตรีดีอะค่ะ ในฝันนะคะเพราะว่าหนูก็บอกว่าเออจะนิกากับแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอิสลาม
แล้วเดี๋ยวนี้คบแฟ
ว่านี้หนูก็ถึงเหมือนกับว่าแฟนอะ
นอยู่หรือเปล่า
ว่าหนู คะ
คบแฟนอยู่หรือเปล่า
เขากันอยู่ค่ะ
แฟนนี่เป็นมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่มุสลิมแท้เลยค่ะแล้วหนูก็ก่อนหน้านี้หนูก็
แล้วก็แต่งงานสมรสกันหรือยังครับ
อ๋อยังเลยค่ะ
ยังไม่สมรสนะ
ใช่แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแยกกันอยู่
เข้าใจ หมายถึงว่ารู้จักกันนะรู้จักกัน
ก็อ๋อ
ติดต่อกัน
หนูรู้จักมานานแล้วค่ะ
ก็หมายถึงว่าชอบกันแต่ยังไม่ได้มีอะไรกัน
ใช่ค่ะใช่ยังไม่มีอะไรกันค่ะ
คือสามารถบอกได้เลยนะครับว่านี่ พระเจ้าส่งสัญญาณให้เราเนี่ยได้พิจารณาตัวเราเอง ว่าเราที่จริงเนี่ยศรัทธาจริงๆเรารู้ความจริงรู้สัจธรรม แล้วก็เราต้องการอะไรในชีวิตเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วเราสามารถทำได้เรื่องละหมาดเนี่ยเรื่องละหมาดในสิ่งธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันแสดงถึงธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างไว้และมันคือความอบอุ่นที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตถ้าหากว่าเราศรัทธาการแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ความสุข
ค่ะ
ไม่ใช่ความสุขสุดยอดสุดวิสัยที่เราสามารถได้ในโลกนี้นะครับไม่ใช่นะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าเราอยู่ในโลกนี้แล้วก็ไม่มีความเชื่อในความจริงอ่ะสมมติว่าเราอยู่หน้าภูเขาลูกใหญ่เนี่ย
ค่ะ
แล้วมีคนบอกว่าเนี่ยภูเขาลูกใหญ่เราก็เห็นว่ามันเป็นภูเขาลูกใหญ่แต่เราดันปฏิเสธว่าภูเขาลูกใหญ่ไม่มีมันไม่ใช่ ภูเขามันคือต้นไม้ แบบนี้เนี่ยเราเนี่ยจะรู้สึกสบายใจกับตัวเราไหมที่ปฏิเสธอะไรที่มันชัดเจนในชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกันโลกจักรวาลนี้เนี่ยที่พระผู้เป็นเจ้านี่สร้างไว้อะนะ เราเนี่ยรู้ในใจเนี่ยว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นในโลกนี้เนี่ยต้องมีพระเจ้า ถ้าเราเชื่อจริงๆศรัทธาจริงๆอ่ะนั่นคือสิ่งที่เรากำลังแสวงหาในชีวิตและนั่นคือความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแต่งงานกับผู้ชายที่เรารักจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเลือกคนหนึ่งคนใดให้เป็นจุดหมายในชีวิตเพื่อให้เราเนี่ยพบกับความจริงของพระเจ้า
แล้ว
อาจจะเป็นผู้ชายอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นงานอาจจะเป็นการอะไรก็ได้นะครับแต่เสมือนพระเจ้ารักเราแล้วแล้วก็ต้องการให้เราเนี่ยรู้จักพระองค์สักที
ค่ะ ค่ะ
ตกลงเราศรัทธาหรือเปล่า
นะคะ หนูศรัทธาค่ะก็คือก่อน
แล้วก็รับอิสลามหรือยังอ่ะ
ไปนะคะ
รับอิสลามหรือยังครับ
รับอิสลามแล้วหรือยังอะคะ
รับหรือยังครับ
ก็คือหนูอะ ศึกษาก่อนนะคะว่าเป็นยังไงอะ
ใช่แล้วเราศรัทธาหรือยังอะครับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ว่าสรรพสิ่งต่างๆที่เขาเคารพบูชากันนี่อันนี้ไม่ใช่พระเจ้า
หนูศรัทธา
เราเชื่อใช่ไหม
เชื่อค่ะศรัทธาด้วย
เชื่อก็รับอิสลามไปเลยครับ
ได้ค่ะ
รับเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
รับเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ค่ะ
กล่าวตามผมเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อัชฮะดุ
อัชชาดุ
อัชฮะดุ
ให้หนูพูดตามได้ไหมคะ
พูดตามเลยครับเดี๋ยวความหมายผมจะอธิบายให้ครับ
ค่ะ ค่ะอัชฮะดู
อัชฮะดุ
อัชฮะดู
อัลลา
อันลา
อิลาฮะ
อิลา
ฮะ
ฮะ
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
วะอัชฮะดุ
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอส ถ้าใครทำผิด ที่นี่นะยุ่งนะ ถ้าใครที่นี่ทำผิดนะยุ่ง
พี่น้องที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ต่อสายเข้ามานะครับ ขอความกรุณานะพี่น้องโทรศัพท์กลับมาทางรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าโทรไม่ติดนะครับเดี๋ยวโทรเข้ามาที่เบอร์มือถือนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ
ช่วยดูหน่อยมันเพราะอะไร
0851433520 นะครับถ้า CG สามารถขึ้นเบอร์ผมได้ก็ ขออนุญาตให้ขึ้นเบอร์เลยนะครับจะได้โทรติดเลยนะครับ 0851433520 นะครับก็ขออนุญาตที่จะ
จะกล่าวไม่กล่าวนี่พระผู้เป็นเจ้านี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้แล้วนะครับว่า
ครับ ผมเชื่อว่าถ้าต่อจากนี้เนี่ย ก็สมบูรณ์ทั้งความหมายเพราะพี่น้องคนนี้ศรัทธาแล้วนะฮะยังไงก็อยากจะให้พี่น้องโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ CG ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับช่วยขึ้นเบอร์ผมนะฮะ ณขณะนี้เลยถ้าโทรเข้ามาเดี๋ยวผมจะเปิด speaker แล้วคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ085ครับ143 3520นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการจะติดต่อกับทางเรานะครับเพื่อที่จะพูดคุยหรือว่าส่งข้อมูลต่างๆมานะครับในการสอบถามปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่ 027354937 นะครับ 027354937 นะครับย้ำเบอร์โทรศัพท์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะให้โทรเข้ามาณขณะนี้เลยในขณะที่กำลังออกอากาศอยู่ เพื่อที่จะให้พี่น้องเมื่อสักครู่นี้นะครับที่สายหลุดไปนะครับที่หมายเลข 085 143 3520 นะครับ 085 143 3520 นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต เบรกตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการโรคมืดนะครับก็มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปไงขอมากับพี่น้องนะครับอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะครับที่จะโทรศัพท์เข้ามาในส่วนนี้ครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
ครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการโรคมืดในวันนี้นะครับประจำวันพุธนะครับพี่น้องก็จะพบกับเราเป็นประจำเช่นเดียวกันครับเช็ค
คนที่ศรัทธานี่นะครับ ก็ต้องกล่าวกะลิมอนี่เพื่อให้คนรับทราบต่อระหว่างเขากับพระเจ้านี่ รู้ที่ผมรีบให้ น้องที่โทรมาเนี่ยให้กล่าวกะลิมอเนี่ยนะครับ เพื่อประกาศเพื่อยืนยันกับพระผู้เป็นเจ้าว่าศรัทธาจริง
อืม
นะครับเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะหมดลมจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
ครับ
ถ้าเสียชีวิตโดยที่เรากล่าวกะลิมอแล้วนี่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นทางรอดของเรา
ครับ
ส่วนเราจะศึกษาจะปฏิบัติในที่หลังก็ได้
อืมครับ
ไม่มีปัญหานะครับศึกษาปฏิบัติที่นะค่อยๆศึกษาค่อยๆปฏิบัติก็ได้ และแนะนำทุกคนนะครับที่ กำลังศึกษาศาสนาอิสลามถ้าศรัทธาแล้วนะครับรีบรับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
อิสลามเลยนะครับ
สลามครับ สายหลุดอีกแล้วนะครับ
รีบรับอิสลามได้เลยนะครับรับอิสลามแล้วก็ค่อยๆศึกษาเรื่องปฏิบัตินี้ค่อยๆทำ
ครับผม สลามครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
สักครู่นะครับเข้ามาอยู่ในสายผมแล้ว สลามอะลัยกุม
สลามอะลัยกุม
สลามครับอันนี้ที่สายหลุดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตังค์หมดค่ะไปเติมตังค์
อัลลอฮฺอักบัรผมก็เครียด
อ๋อ เครียดแต่ที่เครียดกันทั้งประเทศเลย
อ๋อค่ะไม่ต้องเครียดค่ะ
ครับเช็ค
ครับ
สบายค่ะ
ความหมายที่จะกล่าวต่อไปนี้เนี่ยคือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และไม่มีศาสดาที่เราจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามนอกจากมุฮัมมัดความหมายเนี่ยเราเชื่อไหมครับ
เชื่อค่ะ
เชื่อนี่กล่าวตามผมได้เลยนะครับ
ก็คือหนูศรัทธาด้วยค่ะ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับกล่าวตามผมเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เสียงชัดไหมเสียงน้องชัดไหมครับโอเคอัชฮะดู
อ๋อชัดค่ะชัดค่ะหนูก็เลยฟังเปิดฟังด้วยค่ะเปิด
ครับ อัชฮะดู
ด้วย
อัชฮะดู
อัชฮะดุ
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลา
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดุ
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุ
รอซูลุ
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร ความหมายนี้ก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีศาสนทูตศาสดานอกจากท่านนบีมุฮัมมัดนะครับแค่นี้
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือการทำนายที่แท้จริงของการฝันของท่านนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวน้องหลังไมค์เนี่ยจะแนะนำคุยอีกทีนึงนะครับ
ครับ
เรื่องการศึกษาเรื่องอะไรนี่นะครับสำคัญกว่าเรื่องแต่งงาน
ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราพบความจริงและสัจธรรมและความสุขที่แท้จริงนะครับ
ค่ะ
อัลลอฮ์คุ้มครองนะครับขออัลลอฮ์คุ้มครองนะครับมีอะไรติดต่อผมได้เลยนะครับทุกเวลานะครับ
ได้ค่ะเบอร์นี้นะคะ
ครับยินดีด้วยนะครับ
ครับครับครับ ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะอินชาอัลลอฮ์
ครับ
ครับสลามุอะลัยกุมครับ
ครับครับ สลามอะลัยกุมครับ ก็จดเบอร์ไว้แล้วครับยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับช่วยเตรียม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์
ชุดหนังสือชุดซีดีอะไรต่างๆที่ จะใช้ในการศึกษานะครับ <coughs> มีพี่น้องหลายท่านนะครับที่ก็เคยประสบเรื่องการฝันแบบนี้นะครับ
ครับใช่
อย่างก็มีพี่น้องผู้หญิงที่อเมริกานะครับ
ครับ
ฝันเห็น อาคารสีดำ
อืม
อาคารสีดำสี่เหลี่ยมนี่เห็นบ่อยแล้วก
ครับ
็ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
ครับ
ถามใครก็ไม่รู้ทำนายไม่เป็น
ครับ
จนถามพ่อเขาครั้งหนึ่งพ่อเขาบอกว่าอาคารสีดำนี่น่าจะเป็นในของมุสลิมหรือเปล่าเขาก็เปิดทีวีดูเนี่ยนี่เปล่า
เจอ
เจอมักกะ
อืม
นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
นี่ก็เป็นซึ่งเขาในชีวิตนี่เขาไม่เคยเห็นนะครับเขาไม่เคยเห็น
ครับครับ
บางอย่างนี่บางคนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกนะ
ครับ
ให้เขา ได้รู้ความจริงอย่างรวดเร็ว นั่นแสดงถึงคุณงามความดีที่อยู่ในนิสัยในอุปนิสัยของเขา
ครับ
การที่เขา มีความจริงใจกับสัจธรรมความจริงใจกับความจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับ น้องท่านนี้นะครับแล้วก็ขอให้เขาได้พบกับความสุขที่ต้องการครับ
ครับ อามีนครับ
Where the call is to Allah, where the call is to Allah.